สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวสารคามสามคอร์ดครับผม มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์เนาะครับผม ผมก็ไปเบิ่งข่าวเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องก็พากันหลั่งกลับแล้วเนาะครับผม ก็รถก็เริ่มติดแล้วครับผม มื้อนี้ครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ครับผม ก็พ่อแม่พี่น้องผู้เฮ็ดงานทางไกลเนาะ กรุงเทพกรุงไทย เพิ่นก็หยุดให้ก่อน เพิ่นก็พากันกลับลงบ้านลงช่องก่อนเนาะครับผม ก็ดีใจครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้กลับบ้านกลับช่องเนาะครับผม ส่วนผมก็ยังดอกครับ ยังบ่ทันได้กลับพู้นล่ะ สัปดาห์หน้าพู้นล่ะครับ จั่งสิได้เดินทางครับผม ผู้ใดกลับฮอดบ้านฮอดช่องแล้วก็ดีใจนำเด้อครับ ผู้ใดกำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยฮอดบ้านฮอดช่องคู่ทุกคนครับผม <laughs> รถติดบ่ครับ ทางบ้าน ติดก็สิไปติดอยู่พู้นล่ะครับ โคราชบ้านเอ็งพู้นล่ะผมว่าหนิ <laughs> หม้องเก่า ศูนย์รวมครับผม ถนนมิตรภาพ ว่ากันไปครับผม ปีละเทื่อเนาะ ปีใหม่เนาะ ผู้ใดก็อยากกลับบ้านกลับช่องล่ะไปเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ ไปหาญาติพี่น้อง พูดคุยทักทายกันทุกทุกคนล่ะครับ จั่งใดล่ะเนาะ มาเฮ็ดงานหมดปีหมดชาติเนาะ ปีใหม่ก็อยากกลับไปเคานต์ดาวน์ อยากไปฉลองกับหมู่กับพวกเพื่อนฝูงกันไปล่ะครับ ม่วนเฮฮา แต่ผิดที่ว่า เขาบ่หยุดชดเชยให้นี่แหล้ว ปัญหานี่ ชดเชยแหม ชดเชยวันที่สองแหม แทนที่สิหยุดชดเชยมาหยุดให้หยังวันศุกร์วันที่ยี่สิบเก้า ว่าสิเดินทาง ผู้เพิ่นเดินทางหมู่เขาก็เดินทางก่อนอยู่แล้วซั้นดอก ชดเชย มาชดเชยวันอันนี้แหมเนาะ วันที่ยี่สิบเก้าแทนที่สิไปชดเชยวันที่สอง อันนี้เคานต์ดาวน์วันที่สามหนึ่งเนาะ เคานต์ดาวน์วันที่สามหนึ่งมาปึ๊บ ตื่นเช้ามาวันที่หนึ่ง <laughs> ต้องสีขี้ตาเดินทางแล้ววันที่หนึ่งต้องเดินทางมาแล้ว เพราะว่าวันที่สองก็เริ่มเฮ็ดงานแม่นบ่ครับผม นั่นแหละ โอ้ย จักเฮ็ดแนวใดบุ ก็ว่ากันไปครับผม ถ้าผู้ใดบ่ลาต่อนี่ก็สิรถติดอีกล่ะครับ มื้อกลับนี่ วันที่หนึ่งนี่ กลับมาเฮ็ดงานนี่ หรือว่าผู้ใดคิดจั่งใดแหน่ครับผม แต่ผมว่ามันบ่ได้ครับคันบ่ลาต่อนี่ รถติดแน่นอนล่ะ กลับวันที่หนึ่งนี่ คนก็หลั่งกลับเนาะ ช่วงขาไปก็สิ ผู้คนก็กลับลงไปก่อนแหน่แล้วก็สิบ่ปานใด แต่ว่าช่วงขากลับนี่ โอ้ย คันกลับวันที่หนึ่งที่สองนี่ก็น่าจะติดคักอยู่ครับผมว่านี่ <laughs> แต่จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่มาเฮ็ดงานไกลบ้านไกลถิ่น เก็บเงินเก็บทองได้หลายหลายก็ไปกลับบ้านเรา ไปเบิ่งแยงบ้านเราเป็นจั่งใด บ่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดบ้านเราดอก ถึงสิบ่ร่ำบ่รวยก็ เอ้อ ก็พออยู่พอกินก็ดีแล้วครับผม สู้สู้กันไปครับผม หวังว่ามื้อใดมื้อหนึ่งก็สิรวยเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ มาพูดคุยทักทายพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามาติดตามช่องบ่าวสารคามสามคอร์ดครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับ